เอาละทหาร ฟังให้ดี เราได้รู้มาว่ามีการวางแผนที่จะมีการวางระเบิด งานของเราคือไปที่นั่นเพื่อหยุดพวกมัน เราจะบุกเข้าไปยังผีผลามไม่ได้ เราจะบุกอย่างรวดแรงและรุนเร็ว จะไม่มีคำว่าผิดพลาด แต่ถ้ามีอะไรผิดพลาดแล้วก็ เราก็ยังมีจ่าปักซี่ ฉันรู้พวกนายคิดอะไร เขาอาจจะตัวเล็กแล้วก็แก่ไปหน่อย แต่เขาเป็นโคตรพลแม่นปืนระดับมหากาพย์มีคำถามไหม
ท่านครับแต่มันเป็นหมา
นั่นเป็นคำถามหรือเปล่าทหาร
ใช่ครับท่าน
เยี่ยมมากเคลื่อนพลได้
เฮ้ยพวก
สี่คำอุทานที่ทุกคนจะพูดเวลาเจ็บปวด ไม่ต้องร้องว่าโอ๊ยต่างหาก โอ๊ย
ท่านครับผมขอพูดเกี่ยวกับจ่าปักซี่สักหน่อยได้ไหม
ไอตัวกระเปียกนั่นน่ะ
คือผมไม่ค่อยไว้ใจเขาสักเท่าไหร่นะคือว่า
ว่าไงนะ
คือผมคิดว่าเขาน่าจะ
เงียบก่อน นายรู้ได้ยังไง
ควายแม่งยังมองออก
บ้าจริง ฟังนะใจคนอื่นในทีมรู้ล่ะ ว่าเขาเป็นคนขี้เมา
ว่าไงนะ ผมไม่สนใจแล้วน้องมันจะขี้เมาคำถามคือแม่งเข้ามาเป็นทหารได้ไงตั้งแต่แรกเนี่ย
นี่แกสงสัยจ่าบักซี่อยู่กันเหรอ
ก็แค่มึงตอบว่าแม่งเป็นหมาหรือเปล่าแค่นั้นก็จบแหละ
นายคงไม่มองจ่าบักซี่แบบนั้นถ้าเขาใช้ชีวิตนายไว้
ซุ่มโจมตี คือมันไม่มีดิวด้วยซ้ำอะ
หยุดพูดเรื่องนี้ได้แล้วนะทหาร
ซุ่มโจมตีแค่
ไอ้บ้าบักซี่ทำไมมันไม่บอกพวกเราวะ
คือแม่งพูดไม่ได้ยังไงเหรอวะ
ช่างเถอะเขาคงวางแผนอะไรไว้อยู่แน่ ไอ้หมอนั่นสมองใหญ่กว่าไข่มันอีก
แม่งไม่มีไข่เว้ยไอ้บ้า แล้วแม่งมีปัญหาหรือไงวะฮะกูหมายถึงมันโดนตัดไปแล้วเว้ยแล้วมีปัญหาอะไรแย่ มึงเงียบไปทั้งคู่เลยนะดิออก
ให้ตายเถอะบักซี่ทำไมไม่ยิงคุ้มกันเราเลยฟะ
คือหมามันใช้ปืนไม่เป็นเว้ย มันจะยิงให้มึงหรอกมั้งจะมีอะไรอีกอะแฮมสเตอร์กับเครื่องบินเหรอ
อย่ามาอย่าพายนะทหาร ไม่นะกัปตันแฮมทาโร่ เอาละ ฉันจะบอกให้ก็ได้ จ่าบักซี่ เป็นหมา
ใช่ อะไรเนี่ย
ถึงมันจะเป็นหมา และมันขี้เมาด้วย แต่มันก็ไม่เคยขี้เลี่ยราดในบ้าน และก็ เขาเป็นทหารดีๆที่สุดที่ฉันเคย มึงไม่มีเงินจ้างคนเลี้ยงหมาใช่ไหมแม่งโคตรมหากาพย์แพงอะ แม่งโคตรเจ๋ง ไหนใครลูกพ่อ แกไง เมียว โอ้ยตายเถอะบักซี่